อาชีพ จอมเวท ระดับ LV10 ความแข็งแกร่ง 10 พละกำลัง 8 ความว่องไว 8 จิตวิญญาณ 20 ความอดทน 12 โอ้นี่ฉันได้เลื่อนเป็นเลเวล 10 เร็วจริงๆ ในการทดสอบการต่อสู้จริงของปีก่อนๆคนอื่นๆ สามารถเลื่อนระดับได้มากที่สุดเพียง1หรือ2เลเวลเท่านั้นเอง ยังไงก็ตามค่าประสบการณ์จากทหารก็อบลินนั้นต่ำมาก ต้องอาศัยค่าประสบการณ์จากก็อบลินแวนการ์ดตัวเมื่อกี้ แต่ถึงแบบนั้นจะมีมอนสเตอร์ชั้นสูงอย่างก็อบลินแวนการ์ดในที่แบบนี้ได้ยังไงกัน นั่นมันไอเทมที่มอนสเตอร์ drop ออกมานี่ เหมือนว่าทั้งสองชิ้นนั้นจะอยู่ระดับสีส้ม ตราสัญลักษณ์ที่เพิ่มคุณสมบัติอย่างถาวร ฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนแห่ สัญลักษณ์แห่งผู้บุกเบิก วัสดุสิ้นเปลือง คุณภาพ ลีลม คุณสมบัติความว่องไว อย่างถาวร 10 คุณภาพสีสมต้องเป็นของระดับมหากาพย์แน่นอนว่ามันจะต้องมีค่ามากแน่ๆ กรงเล็บเงาสังหาร คุณภาพอาวุธ สีลม ข้อกำหนด LV 20 พละกำลัง บวก 13 ความว่องไว บวก 16 ความเร็วในการโจมตี บวก 10%โอกาสโจมตี critical บวก 5%มีโอกาส 10%ที่จะทำให้เกิด combo สามารถติดตั้งได้ 3 ถึงตอนนี้ฉันจะยังใช้ไม่ได้แต่อุปกรณ์ระดับสีส้มนี่ต้องขายได้เงินเยอะมากแน่ ฮ่าฮ่าหากเป็นแบบนี้ต่อไปฉันก็สามารถฆ่ามอนสเตอร์ได้ง่ายๆ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดฉันก็จะรวยแล้ว ประกาศ ให้ผู้เข้าสอบทุกคนละทิ้งการสอบทันทีและใช้ม้วนคาถา teleport เพื่ออพยพโดยด่วน เกิดอะไรขึ้นกัน พื้นที่รอบๆกลายเป็นที่รกร้างงั้นหรอ นี่คือพลังของคาถาต้องห้ามเหรอ ทำไมถึงมีหลุมโผล่ขึ้นมาไม่หยุดกัน มันจะน่ากลัว เกิน ไป และประกาศ ให้ผู้เข้าสอบทุกคนละทิ้งการสอบทันทีและใช้ม้วนคาถา teleport เพื่ออพยพโดยด่วน คงไม่ดีแน่ถ้ามีใครรู้เข้ารีบหนีดีกว่า มอนสเตอร์ที่อยู่เหนือระดับราชา แม้พวกเราทุกคนในตอนนี้ ร่วมมือกันก็ยังไม่สามารถสู้กับมันได้อยู่ดี ไม่รู้ว่ากำลังเสริมจะมาทันหรือเปล่าใช่ยกเว้นมอนสเตอร์นั้น จะออกไป นอกจากอาณาจักรลับ นี่มันเกินกว่าที่พวกเราจะจัดการได้ฉันจะรายงานไปยังเบื้องบนทันที ได้โปรดทุกคนช่วยเงียบไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงการจลาจลครั้งใหญ่ เปิดใช้งานเวทป้องกันของโรงเรียนซะโดยเหลือเพียงทางออกเดียวเท่านั้นให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องรีบอพยพออกไปทันที อาจารย์ฉีนี่คือ หนิงเฟิงเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ผมเหรอ ผมสบายดี ถ้างั้นก็รีบไปซะ โรงเรียนจะปิดชั่วคราวถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็อย่ากลับมาที่นี่อีกจนกว่าโรงเรียนจะเปิด ดูเหมือนว่าอาจารย์ฉีกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่าเกรงขาม หรืออะไรแบบนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกัน ฉันได้ยินมาว่ามีแหล่งพลังงานที่ไม่รู้จักถูกตรวจพบในห้องสอบ และทั้งโรงเรียนก็ถูกสั่งปิดตาย แหล่งพลังที่ไม่รู้จัก มันคงไม่ใช่ monster ที่ฉันพบหรอกใช่ไหม ในที่สุดเขาก็ปลุกพลังขึ้นมาได้แต่การทดสอบก็ดันมาหยุดกลางคัน ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อเขา คาถาป้องกันสามารถช่วยชีวิตนายได้ แต่มันไม่เหมาะสำหรับการต่อสู้คนเดียว ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปนายมาเข้าร่วมทีมกับฉันไหม ขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของเธอนะแต่ไม่ต้องกังวลฉันสามารถต่อสู้คนเดียวได้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ต้องการแต่ฉันมีแค่ skill คำสาปต้องห้ามแห่งความมืดเท่านั้น ดังนั้นฉันจึงใช้มันต่อหน้าคนอื่นไม่ได้ ห้ามปฏิเสธ พรุ่งนี้เวลา8 โมงเข้าประตูเขตตะวันตก ฉันจะรอนายอยู่ที่นั้น ดะเดี๋ยวสิ ทำไมเธอไม่ฟังฉันเลยผู้หญิงคนนี้เข้าใจยากจริงๆ น่ากลัวจังฉันควรแกล้งป่วยดีไหมนะ ไม่สิด้วยนิสัยของเธอฉันเกรงว่าคงไม่ได้ผล มันน่าจะมีวิธี แต่ไม่รู้จะ work ไหม อาชีพ จอมเวท ระดับ อุปกรณ์บางอย่างจะมาพร้อมกับ skill ฉันสามารถซื้ออุปกรณ์ที่มีเทคนิคหนองน้ำ และแกล้งทำเป็นใช้มันได้ หวังว่าระบบจะไม่เปลี่ยน skill ที่ติดอยู่กับอุปกรณ์ให้เป็นคาถาต้องห้ามหรอกนะ นอกจากนี้ยังมีรางวัลที่ฉันได้จากก็อบลินนั่นจะได้เอามาขายพอดี สวัสดีค่ะมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า ฉันต้องการซื้ออุปกรณ์ที่มาพร้อมกับเทคนิคหนองน้ำ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์อื่นๆก็ได้ คุณเป็นนักเรียนที่เพิ่งปลุกพลังได้ใช่ไหมจริงๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อคาถาระดับต่ำเช่น เทคนิคหนองน้ำหรอก เรามีอุปกรณ์คาถาระดับสูงมากมายที่นี่ ซึ่งเหมาะสำหรับการเก็บเวลมากกว่าฉันจะแนะนำให้รู้จักเอง ไม่ฉันแค่ต้องใช้มันชั่วคราวนะ ดังนั้นระดับอุปกรณ์จึงไม่จำเป็นต้องสูงเกินไป ช่างเถอะใครก็ได้มาทำต่อฉันที ก็แค่เด็กยากจนยังจะมาสร้างปัญหาให้ฉันอีกฉันไม่ไหวมาดูแลคนแบบแกนะรู้ไหม หาคนอื่นมาบริการแทนเถอะ อะไรกัน สวัสดีค่ะหากคุณต้องการอะไรบอกฉันได้เลย ฉันแค่อยากจะ คุณหนึ่งคุณพอใจกับแหวนวงนี้ไหม ดีมากดีมากขอบคุณนะที่พาเยี่ยมชมร้านค้าตั้งมากมาย อีกอย่างผมอยากรู้ว่าถ้าต้องการขาย item จาก monster ต้องไปที่ไหนหรอ อยากขาย item ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะพาไปเอง ห้องประเมิน เข้ามาได้ อาจารย์หวังสุภาพบุรุษคนนี้ต้องการขายของที่ drop มาได้ รบกวนช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่าขายได้เท่าไหร่ครับ อาวุธระดับสีส้มที่ให้ค่าความว่องไวสูงมาก แถมข้อกำหนดในการใช้ยังต่ำอีกทำให้เหมาะกับผู้ใช้มือใหม่อย่างมาก เปิดใช้ skill การประเมิน และมาพร้อมกับช่องฝัง 3 ช่อง จึงสามารถปรับคุณสมบัติได้ตามต้องการเพื่อสร้างเอฟเฟกต์ที่เหมาะกับตัวเองได้มากขึ้น เป็นของที่ดีจริงๆ เราน่าจะมีลูกค้าหลายรายที่นี่ที่จะสนใจอุปกรณ์นี้ ฉันไม่แน่ใจว่าคุณจะขายมันในราคาเท่าไหร่ เรื่องราคาแน่นอนว่ายิ่งสูงยิ่งดี คุณจางคุณอยากหาอุปกรณ์คุณภาพสูงสำหรับลูกชายของคุณมาโดยตลอดไข่ไหม ใช่ฉันบังเอิญมีมันอยู่ที่นี่พอดี คุณหนิงอุปกรณ์นั้นขายออกแล้ว และอีกฝ่ายยินดีจ่าย 50,000 เหรียญคริสตัล หลังจากหักค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม 8% คุณจะได้รับ 46,000 เหรียญคริสตัล 50,000 เหรียญคริสตัลนั่นมันเยอะมาก ถ้าทำตามขั้นตอนอะไรเสร็จแล้ว เราจะโอนเงินเข้าบัญชีของคุณทันที มันค่อนข้างเร็วทันเวลาพอดีฉันต้องการซื้ออุปกรณ์เพิ่มอีก 2-3 ชิ้นน่ะ ถ้างั้นให้ผมช่วยคอยแนะนำเธอ ไม่ใช่เธอชอบหนุ่มหล่อๆเหรอทำไมถึงปล่อยหนุ่มน้อยคนนั้นไปกัน ฉันชอบผู้ชายหล่อรวยและมีความสามารถเท่านั้นผู้ชายจนๆแบบนั้น ไม่คู่ควรที่จะถือรองเท้าให้ฉันด้วยซ้ำไป ฮ่าฮ่าเธอนี่จริงจังขนาดนั้นเลยหรอ เมื่อกี้นั่นไม่ใช่ลูกค้าของเธอหรอกเหรอทำไมเขาถึงเดินมากับคุณหวังกันล่ะ ฉันได้ยินมาว่าหนุ่มหล่อนั้นขายอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งในราคา 50,000 เหรียญคริสตัลและตอนนี้เขากำลังหาซื้ออุปกรณ์อื่นๆอยู่นะ 50,000 เหรียญคริสตัลนั้น มันพอๆกับเงินเดือนของพวกเรารวมกันตั้ง3 เดือนเลยไม่ใช่หรอ ใช่แล้วทำไมถึงไม่เป็นฉันกัน ค่าคอมมิชชั่นนั่นน่าอิจฉาจริง ฮ่าฮ่าทำไมล่ะมันควรจะเป็นฉันไม่ใช่หรอ ค่าคอมมิชชั่นนั่นต้องเป็นของฉันต้องเป็นของฉันสิ วันถัดไป เมื่อคืนนี้ฉันได้ลองแล้วว่า skill ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ ไม่ได้รับผลกระทบจากระบบ ตอนนี้ฉันก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเปิดเผยอีกต่อไป ไงฉันมาแล้ว นักรบนัก เวท เบอร์เซอร์เกอร์ ยักษ์ยาย นัก บวช ฉันขอแนะนำพวกเขาทั้งหมดเป็นสมาชิกกิลด์ของฉันเอง สวัสดี โอ้ สวัสดีทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้กันดูเหมือนฉันเป็นหนี้พวกเขา 80 ล้าน หรืออะไรแบบนั้นเลย เย่เอ๋อฉันจำได้ว่า เธอกำลังจะเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สองแล้วใช่ไหม มีอะไรหรอ ให้ตายเถอะทุกๆ30เลเวลสามารถเปลี่ยนอาชีพตัวเองได้หวังเย่วเกือบจะถึงเลเวล60แล้วงั้นเหรอ สมกับเป็นผู้หญิงที่ได้อาชีพระดับ5ดาวจริงๆไม่มีอะไรมากฉันแค่อยากให้ของขวัญเธอนิดหน่อย ยาความคล่องตัวระดับสูง วัสดุสิ้นเปลือง คุณภาพ สีส้ม เพิ่มคุณสมบัติความว่องไว ถาวร บวก3เอ๊ะนั่นมันเป็นยาระดับสูงที่เพิ่มคุณสมบัติอย่างถาวรนี่ มันคงจะแพงน่าดูเลยใช่ไหม ขอบคุณสำหรับของขวัญแต่นายเอามันกลับไปเถอะ เอาหน้ายานี้ล้ำค่ามากไม่ใช่ว่าเธอจะเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำเหรอ มันไม่จำเป็นเรายังมีสิ่งที่ต้องทำอยู่ไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อนสิเธออยากจะเสียเวลากับเรื่องไร้สาระนี่จริงๆเหรอ เจ้าเฉิงระวังคำพูดของนายด้วย อะไรกันเขาก็แค่ขยะที่ได้รับอาชีพระดับหนึ่งดาวพยายามไปก็เสียเวลาชีวิตไปเปล่า ฮ่าฮ่า ทำไมจู่ๆแกถึงเริ่มกำหนดเป้าหมายมาที่ฉันกัน ผู้ชายคนนี้มีปัญหาทางสมองหรือไง